ตำมั่วพี่น้องมากินตำมั่วนำกัน ใส่ทุกอย่าง ลูกชิ้นกุ้งปลาหมึก ใส่ทุกอย่างจ้า ว่าแตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มามากินนำกันพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มากินตำซั่วนำกันกินตำซั่วตำมั่ว ใส่ทุกอย่างพี่น้อง ลูกชิ้น มาแซ่บๆนำกันจ้ะใส่นี่ล่ะมันยังค่อยเห็นว่าใส่นี่ก็บ่เห็น เอเซน
Ja.
คนละมุมกับพ่อใหญ่ ขนมกินอยู่ข้างล่าง ขนมจีน
Mhm.
อืม
Eine Minute.
แซ่บ
Der lasse dir.
ลูกชิ้น เผาเสียง เผาเสียง
Hm?
เผาเสียง
Okay.
อืมโอเค
Mhm.
มาพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเลย
Sap you. Sap you.
ใส่หอดข้อหมู
Viel Arbeit, gell? Viel Arbeit. Dir doch.
เนี่ย แซ่บ
Ran. Sehr gut.
แย่งกันกินยังค่อยแซ่บพี่น้อง บ่แย่งกันกินบ่แซ่บ ลูกชิ้นอะแซ่บ ลูกชิ้นเฮ็ดเอง อัน family เต็มพี่น้อง ทายบ่ได้
Was ist denn das? Ach so. Super.
แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำซั่ว ใส่ข้อหมูใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่ลูกชิ้น
Sap you. So.
แย่งกันกินแซ่บ <laughs> บ่แย่งกันกินมันบ่แซ่บพี่น้อง
Aber das ist super. Aber ich weiß nicht, bei Bayern.
พ่อใหญ่บอกว่าแซ่บตำมั่ว บักฮุ่งขมพี่น้อง
Okay.
ซื้อบักฮุ่งมามันขม ได้ได้ใส่บักฮุ่งน้อยนึง แล้วก็ใส่อันข้าวโพดแทน
Fertig, gell? Ja. Garnelen.
ซื้อมาซื้อมาซุมื้อบ่บ่ขม ยาวหลายมันเฮ็ดยาก อืม gut.
Gut. Gibt nichts. Gut.
Ja, gut.
Hm? Mais, Mais,
ไหม Gut.
Mais.
บักฮุ่งขม
Ja, ich bin satt.
มันเด่นเขาจ้ะ คลิปนี้ก็สั้นนี่แหละจ้ะพี่น้อง
Stop you.
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ